องมันค่ะ
ตุ้ยท้องเหมือนท้อง
อันนี้คือน้องเขาได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับ เมื่อกี้บอกทางหลังบ้านแล้วให้เอาไปกดน้ำก่อน ว้าวดูวิวก่อนครับคุณผู้ชม
ASMR
เอ๊ะ
ไอ้นี่คิดว่าให้มัน
กินขวดเขียวแล้วก็
ขวดเขียวอะไร
สดมาก
คุณกินคำโป่มเกินไป
หกหมด
เกอร์มีไข่ไหมโอ้ my god เนื้อนุ่มๆฉ่ำๆกับบรรยากาศ sunset พระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน
หอยติดปาก
หวานฉ่ำรสชาติธรรมชาติโอบกอดของท้องทะเลพัทยา
จริง
เย้
ยัดเข้าไปในปาก
ก็จะยัดเข้าไปใน
แล้วเราจะทำการโหม่มลึดนี่คือการโหม่ม และลึดออกมา
หม่มลึด
สุดปลายโคน
กินเลยกัดเลยกัดเลย
คนที่แกะปูเก่งขนาดนี้เป็นของคุณนะ
โอ้โหคนที่คำโป่งได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดา
นุ่มหวานมากค่ะ
แบบอร่อยมาก เนื้อปูคือหวาน ที่นี่หวานทุกอย่างเลยนะ น้ำส้มก็หวานเขาไม่ห่วงน้ำตาลจริงที่
ไม่ใช่